การแข่งขันฟุตบอลผู้เปิดสนามกีฬาศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา ชนบทเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เปิดสนามฟุตบอลเจ็ดคนระดับประถมศึกษา ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม เสื้อสีเขียวกางเกงสีดำโรงเรียนบ้านท่าม่วง พบกับทีมเสื้อสีแดงกางเกงสีดำจากโรงเรียนบ้านท่านางเอื้อท่าคอย ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ขอขอบคุณท่านผู้ตัดสินนะครับ จากอำเภอบ้านไผ่นะครับคุณครูนนทนันท์วรรณประเขาและคุณครูจากโรงเรียนบ้านปอแดง
ยกโป้หน่อยยกโป้หน่อย
สำหรับฟุตบอลอนุบาลคู่แรกนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ เริ่มการแข่งขันนะครับที่สนามโรงเรียนชุมชนบ้านชนบทครับคู่เปิดสนามในรายการ ระหว่างท่านางเอื้อท่าคอยพบท่าม่วงครับฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี
สวยสวยอะไร
ท่านางเอื้อท่าคอยบุกยาวขึ้นมา
ยิง ยิงยิงยิง
ท่าม่วงว่ายังไงลูกนี้ บอลหลุดออกจากด้านหลังประตูครับ ฟุตบอลอนุบาลนะครับขอให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับคู่แรกนะครับ ระหว่างบ้านนาดอกไม้ขามเตี้ยรานคานะครับสนามแชร์บอลคู่นี้ครับ ก็จะเป็นชุมชนโนนแสนสุขพบนาดอก
บอลลงบอลลงลงบอลก่อน บอลลงบอลลงพื้นก่อนลงบอลลงพื้นก่อน เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอลสวย
มี ความกรุณามาช่วย ศึกษา นี้กีฬาทุกประเภทนะครับก็เริ่มแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอล นะครับวอลเลย์บอลหรือเซปักตะกร้อนะครับ เราก็เริ่มการแข่งขันไปเรื่อยๆ
สวยสวยสวยออกบอลบอลบอล
นะครับ
โอ้ย
ก็เรียนเชิญท่าน ผู้ปกครองร่วมชมร่วมเชียร์ให้กำลังใจกับ นักกีฬาของโรงเรียนของท่านนะครับ ตอนนี้
สวยเลยเลยเลยยิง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 
มันมากครับ
เอ้ย go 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 go
นางเลื่อน
สวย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 
เออมาดีครับปีนี้ท่านางเลื่อนครับ ท่านางเลื่อนท่าปล่อยมาดี
สวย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  โอเค ขวามาขวามา บอลลงบอลลงลงบอลลง เอาบอลมาเลยลูก เตะมาเตะมาเตะมา สวย ไปเลยไปเลย ออกซ้ายไปซ้ายไปเฮ้ยขวา ขณะนี้ท่าเลื่อนท่าข่อยนำ ท่าม่วงมาแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับของเกมการแข่งขันครึ่งแรกนะครับสำหรับ การแข่งขัน กีฬาฟุตบอลนะครับนักเรียนระดับประถมศึกษานะครับรอบคัดเลือกนะครับของชนบทเกมนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ใหญ่บอลตก
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ เดี๋ยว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  เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล เข้าเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนสวยสวย ซ้ายออกซ้ายไปเลย สวย เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล เอาบอลลงบอลลงสวย
ท่านางเลื่อนมาดีก็เลยเกิด แล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
เข้าเลยเข้าบอลเข้าบอลเร็วเข้าบอลเร็ว เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอลตามเอา
ม่วงกำลังบุก
เออสวยสวยสวย
วันวันวัน
ไปโอ้ไปเลยไปเลยไปเลย
แชร์บอลก็กำลังสนุก
เข้าบอลเข้าบอล เข้าเลยเข้าเลยเออสวยแฮนด์บอลตัวนั้นนะ เข้าบอลเข้าบอล ปล่อยเลยปล่อยเลย
เบิ้งโอ้ยนี่
ท่านผู้ชมที่อยู่รอบๆสนามกีฬาแต่ละชนิดกีฬานะครับเพื่อให้ลูกๆนักกีฬาได้ทำการแข่งขัน
สวย เข้าบอลออกขวามา มันมีตัวสอดเลย
สำหรับที่สนามอนุบาลนะครับฟุตบอลอนุบาลก็กำลังจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับระหว่างชุมชนโนนแสนสุขพบกับโรงเรียนบ้านนาดอกไม้ขามเตี้ยดอนคาในคู่แรกในวันนี้นะครับ
สวย ออกด้านข้างไปแล้วครับขณะนี้
ส่วนสนามแชร์บอลครับคู่แรกกำลังทำการแข่งขันอยู่
เป็นการ ขณะนี้คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมการแข่งขัน
ในตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
กีฬานักเรียนนะครับระดับประถมศึกษานะครับ
ทีม ชุมชนโนนแสนสุขพบ
ของรายการชนบทเกมนะครับประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบ้านนาดอกไม้นะครับ
นะครับใน
ส่วนวอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอลที่สนาม
ส่วนของ สำนักงานพื้นที่การศึกษาเขตอำเภอชนบทนะครับ
วอลเลย์บอลชายก็ลงทำการแข่งขันแล้วนะครับ
สาดเลยสาดเลย โอ้ สวยเออดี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 
ที่แข่งได้เลยนะครับ ตอนนี้สนามเปตองก็
ปิดไว้ปิดไว้
เริ่มทำการแข่งขันนะครับทั้งสองสนามนะครับ
สวย บอลลงบอลลงโอ้คิวให้สวยสวย
สำหรับที่สนามฟุตบอลนะครับตอนนี้ที่กำลังทำการทางเลื่อนท่าคอยนะครับก็ขึ้นโรงเรียนบ้านท่าม่วง
สวยเออคุยไป ไปอ้วนสัตว์มา
ถอยถอยเจ็ดถอยเจ็ดถอยถอยพอถอยถอยอีกถอยอีกถอย พอ
เข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยบี้เข้าไปบี้เข้าไป ประกบไว้สวยสวยสวย
ไป
โอเค
ไปยัย
ไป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 
ไป
บังไปบังไว้ โอเคไปไป คุณมีผู้ช่วยเลี้ยงไว้ลูกขึ้นไปช่วยกันเร็ว เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล โอ้ นึกว่า สวย ลุดลุดไปเลยไปเลย เข้าบอลเข้าบอลซ้อนโอเค สูงสูง นี่เจอ
ลูกนี้ลูกเท้าสูงนะครับเป็นลูก
ลูกฟรีคิกครับเตะสูงครับเตะสูง
เอาสองจังหวะนะครับอินเดเล็กฟรีคิกจะต้อง
แต่นี้ท่านเรียกว่าข่อยเป็นได้ยิงเตะลูกฟรีคิกครับ
สัมผัสผู้เล่นคนที่สองก่อนถึงจะเป็นประตูได้นะครับลูกนี้
เสียบโอ้ย ขณะนี้คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมเกมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับนักเรียนระดับประถมศึกษานะครับของรายการชนบทชนบทเกมนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับหน้าที่ผมคนลำชีนะครับทำการ ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมติดตามรับชมกันนะครับ เข้าบอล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 สวย สวยโอ้หลังมาหลังมาหลังมา ไปเลยไปเลยเลย โอ้ไปสวยสวยสวย
วันนี้ก็ ขอขอบพระคุณ
เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล
ได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน ผู้บริการจิรพงศ์นะครับสาภู ที่เอื้อเฟื้อ เรื่องของสถานที่ นะครับในการจัดการแข่งขันกีฬาของศูนย์ชนบท นะครับปีนี้ต้อง บอกว่ายิ่งใหญ่ นะครับ
สวย
เพราะว่า
ไปเลยไปเลยไปเลยเข้ากลางเข้ากลางไปเลยเร็ว
อย่างมากเลยทีเดียว
โอ้ยเบิร์ดอ่ะ
และปีนี้ก็เพิ่ม
เฮ้ยเข้ากลางหน่อยเบอร์หนึ่ง
กีฬาประเภทหนึ่งขึ้นมา
สวยโมเน่ ไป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 
นะครับปีหน้าคาดว่าก็จะไปแข่งที่ยากเรือจะเพิ่มวินเซิร์ฟนะครับปีหน้า
สวยสวย
โอ้นะครับปีนี้มาแรงที่เลยเกิดครับท่าม่วงกับท่าเรื่อง
มันมีตัวส่วนกลางเนาะ <laughs> เมื่อย
เดี๋ยวเรียนออกกำลัง
แม่นแล้ว
โค้ชสลาวุธก็กำลังเริ่มตัวครับมั่นใจว่าลูก
เออ สวยจับลูกไว้ออกไป
หลุดลงไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ว่างเขาถิ่มไว้เลยศาสตร์ถิ่มดูกัน
วันที่สี่
ขณะนี้เป็นการ
ไปดูวันที่สี่
แข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับ
ที่สี่จะเป็นวัน
ชนบทเกมประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของนักเรียนระดับประถมศึกษา
รอบชิงชนะเลิศ นะครับแล้วก็ประกวดกองเชียร์ลีดเดอร์
ของพื้นที่การศึกษาเขตอำเภอชนบทนะครับเป็น
รวมไปถึงฟุตบอลต่างๆนะครับ
รอบคัดเลือกนะครับของกีฬาเกมการแข่งขันฟุตบอลนะครับของโรงเรียนบ้านท่านาเลื่อนท่าข่อยและก็
ของศูนย์เครือข่าย สถานศึกษาชนบทนะครับทั้งหมด เก้าโรงเรียนด้วยกัน นะครับ
โรงเรียนบ้านท่าม่วงนะครับ
ก็เรียนเชิญ ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกับ
เข้าไปเลยเข้าเลยเข้าเลย
ลูก ครับ
ออกซ้ายไป โอ้ <laughs> เตะมุมปะ
มาเดี๋ยวกับมา
ใจเย็นใจเย็นอีกลูกหนึ่งสบายแล้วอีกลูกหนึ่งอ่ะ ประกบไว้ประกบไว้ติดแล้วลูก ประกบไว้ผู้หนึ่งเวลาบอลขึ้นมาแล้วฉีกออก ดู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  ในส่วนของเวทีที่ด้านทางทิศตะวันออกนี่ก็เป็นกีฬานักเรียนอนุบาลนะครับระดับอนุบาลนะครับ เป็นรอบคัดเลือกนะครับ ออกแล้วแล้วโอเคทุ่มทุ่มทุ่ม ออกแล้วออกแล้ว
ไปใช้เสียไป ไปมาเข้าไปมา เข้าเข้าจะมาเนี่ย
เอาบอลลงบอลลงบอลลง
ตามตาม
วิ่งเลยวิ่งเลยปล่อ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 ย
ก็เบิ่งนี่ว่าเลย แห้งเตะแห้งเลย
อันนี้เป็นลูกเตะจากหน้าประตูนะครับ เฮ้ย เนี่ยเบอร์ยี่สิบนะประกบไว้ลูก ไปเลย อ้าว
ไปไป
ออก
ไป
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เจ้าเจ้า ไปกินน้ำไปกินน้ำ
จบเกมการแข่งขันครึ่งแรกครับพักเบรกครับคุณผู้ชมขณะนี้ท่าเรือท่าข่อยนำ โรงเรียนบ้านท่าม่วงไปอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกนะครับสักครู่หนึ่งแล้วเราไปติดตามรับชมเกมการแข่งขัน ครึ่งหลังนะครับ
ขอให้ท่านไปที่สนามด้วยนะครับ
ขณะนี้นะครับในส่วนของโรงเรียนท่าม่วงนะครับได้ยิงลูกฟรีคิกนะครับตีเสมอให้กับโรงเรียนบ้านท่าม่วงแล้วนะครับ จากการยิงฟรีคิกหน้าประตูนะครับหน้ากรอบเขตโทษนะครับส่งบอลขึ้นไปส่งบอลขึ้นไป
ขณะนี้ที่สนามแชร์บอลก็กำลังทำการแข่งขันในครึ่งเวลาที่สองนะครับระหว่าง
สวยสวย
โนนแสนสุขพบนาดอกไม้ครับ
เข้าบอลเข้าบอล
กีฬาแชร์บอลครับในช่วงชั้นที่หนึ่งแชร์บอลผสมนะครับ
โอ้นิดเดียวครับนิดเดียว
ชายหกหญิง
ดูบอลลูกดูบอลดูบอล
เริ่มเกมขึ้นมาในครึ่งเวลาหลังนี้ท่าม่วงตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ เรียกว่าพักครึ่งไปแก้เกมครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้
ประกบไว้เลยลูกประกบไว้ประกบไว้ เข้าบอลเข้าบอล สวย
เรียกว่าเต็งหนึ่งทั้งคู่ครับฟุตบอลคู่นี้ท่าม่วงบุกขึ้นมาอีกหนึ่งรอบลูกนี้ว่าไงไม่ผ่าน
เข้าบอลเข้าบอลเร็วเข้าบอล
แน่ท่านเลื่อนบุกขึ้นมาอีกแล้วครับลูกนี้จะเป็นประตูหรือไม่ ยิงไกลลูกนี้ ยังไม่ถึงครับ ยังอยู่ที่ท่านางเลื่อน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ออกออกซ้ายไปออกซ้ายไป
ท่านางเลื่อนได้บอลลูกนี้ยังได้อยู่ ส่งให้ผู้เล่นหมายเลขสิบสองไม่ผ่านกองหลังท่าม่วงครับ
พี่เห็นพี่เห็นขาเข้าหลังหัวหล่นหัวหล่น
<laughs>